สวัสดีนะครับ สวัสดีเพื่อนๆด้วยนะครับ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง JCR Rider นะครับผม ตอนนี้นะครับเราก็อยู่กับเกม lineage2M นะครับ หรือว่า l2m นะครับผม เพื่อนๆครับ ในที่สุดนะครับผมก็ได้ตัวแอดคืนมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ คือต้องบอกว่า จิตใจก็ดีขึ้นนะ ดีขึ้นมาหน่อยนะครับ ดีขึ้นมาหน่อยนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าการตอบกลับของทีมงานเนี่ยตอบมาว่าอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะ ผมก็ได้คืนมาแล้วนะสำหรับ ตัวแอดนะครับ โอเค ได้คืนมาเมื่อคืนนะ เมื่อคืนนะครับผม เมื่อคืนก็มีเพื่อนๆบอกว่า ให้เข้าไปดูว่าตอบกลับมาแล้วยังและได้คืนหรือเปล่านะครับ ผมก็เลยเข้าไปดู เฮ้ยสรุปว่าตัวแอดผมได้คืนทุกคน ในส่วนของการทำงานของ ผู้ให้บริการเกมเนี่ย ผมว่าทำงานเร็วนะ ทำงานเร็วนะครับ แต่ว่าตัวเด็กผมอ่ะ ยังไม่ได้คืนนะ ตัวเด็กผมยังไม่ได้คืน เดี๋ยวเรามาดูกันว่า มีการตอบของในส่วนของทีมงานนะครับ ในส่วนของผู้ให้บริการนะครับ ตอบมาว่าอย่างไรนะครับ เอาเป็นตัวแอดก่อนนะ ว่าตอบกลับมาว่าอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวแอดกันก่อนนะครับ มาครับ นี่เลยนะ ตัวแอดผมนะครับ ตอบกลับมาว่านะครับ เรียนผู้สืบทอดนะครับผมจากการตรวจสอบบัญชีของท่านสามารถเข้าเล่นได้ตามปกติแล้วนะคะ ท่านสามารถล็อกอินเข้าเกมได้เลยนะคะ ต้องขออภัยในความไม่สะดวกด้วยนะคะท่าน ขอบคุณค่ะ สั้นๆง่ายๆนะครับผม สั้นๆง่ายๆแค่นี้นะครับ ไม่มีการเขาเรียกว่าอะไรอะเยียวยาผู้เล่นแต่อย่างใด คือ เราต้องส่งเรื่องไปใช่ไหม ที่ผมทำคลิปนะครับ ไปว่าผมได้ส่งเรื่องไปอ่ะแล้วก็จะมีคลิป แยกด้วยว่าผมส่งเรื่องไปอย่างไรนะครับ ถ้าเพื่อนๆโดนแบนนะครับ ให้เพื่อนๆทำตามคลิปได้เลยนะครับ ให้เพื่อนๆทำตามคลิปได้เลยนะครับ นี่นะครับ สำหรับตัวแอดผมนะครับ ก็ได้ ID คืนมาแล้วนะ แต่ก็ไม่มีการเยียวยาอะไรใด ๆนะครับ ไม่ได้มีให้ไอเทมอะไรปลอบใจนะ ก็แค่ปลดล็อก ID ให้เล่นได้ต่อนะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับตัวแอดแต่ครับแต่ ผมไม่ใช่มีแค่ตัวแอดที่โดนนะครับ ผมมีตัวเด็กผมด้วยที่โดนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าตัวเด็กผมที่โดนจะตอบกลับมาว่าอย่างไรนะครับ ทุกคน มาดูกันครับนะ นี่นะตัวแอดตอบมาแบบนี้นะครับ มาดูตัวเด็กกันครับผม นี่ครับผม นี่คือ ID ตัวเด็กผมที่ตอบกลับมา เรียนผู้สืบทอด จากการตรวจสอบจากระบบ ขณะนี้บัญชีตัวละครของท่านอยู่ระหว่างการตรวจสอบระบบ ตรวจสอบอะไรอ่ะ เพื่อความปลอดภัยของข้อมูลและความเป็นธรรมภายในเกมค่ะ กรุณาทำการเข้าสู่ระบบอีกครั้งหลังจาก 30 วัน หรือในวันที่ 28 เดือน 7 2025 คือผมโดนทั้ง2ตัวเมื่อวาน โดนทั้ง2ตัวเมื่อวานนะครับ โอเค แล้วก็มันจะปลดให้ คือถ้าครบ 30 วันอ่ะ มันจะปลดให้วันที่ 28 นะครับ เดือนหน้านะครับ เดือนหน้า คือเดือนหนึ่งอ่ะ ทั้งนี้ทางทีมงานขอความร่วมมือให้ท่าน ถอนการติดตั้งโปรแกรมที่อาจมีผลกระทบต่อระบบเกมโดยตรง เดี๋ยวนะ ผมไปใช้โปรแกรมช่วยเล่นอะไร หรือว่าผมมีโปรแกรมอะไร หรือว่าผมต้องลบเกมทิ้ง ลบ Windows ทิ้ง ลงใหม่ ลงเกมใหม่เหรอ คือผมต้องบอกโดยความสุจริตใจบอกตามตรงนะ โดยความบริสุทธิ์ใจของผมอ่ะ ผมไม่ใช้โปรแกรมช่วยเล่นใดๆทั้งสิ้นเลย ผมเล่นกับ โปรแกรมของเกมนะครับ ก็คือ Purple ผมเปิดแค่นั้น ผมเปิดแค่นั้นเลยทุกคนนะครับ ผมยืนยัน 100% นะครับ 100% นี่เลยเห็นไหม เช่น โปรแกรมช่วยเล่น ผมไม่มี โปรแกรมปรับแต่งกราฟิก เช่นโปรแกรมเพิ่ม frame rate หรือปรับ FPS ผมก็ไม่มีครับ โปรแกรมจำลอง clone account ผมก็ไม่มี หรือซอฟต์แวร์ใดๆที่อาจจะละเมิดนะ ข้อตกลงการใช้งานของเกม ทั้งที่กล่าวมาผมไม่มีสักอย่างทุกคน คือถ้าผมมี สังเกตไหมว่า ตัวแอดผมยังได้คืนเลย อันนี้ข้อสังเกตนะ ข้อสังเกต1ตัวแอดผมได้คืน แต่ตอนนี้ทำไมผมไม่ได้คืน ถูกปะ มันควรได้คืนเหมือนกัน มันควรได้คืนเหมือนกันถูกไหม หากบัญชีของท่านถูกปลดการระงับตามกำหนดแล้ว แต่มีการตรวจพบการกระทำที่เข้าข่ายอีกครั้งในอนาคต ระบบจะดำเนินการระงับบัญชีเป็นระยะเวลา 30 วัน โดยไม่แจ้งเตือนล่วงหน้า ขอบคุณค่ะ คือต้องยอมรับตามตรงนะว่า คุณใช้ การแบนแบบไหน คุณไม่ได้ใช้ ทีมงานของคุณแบนหรือว่า GM มาตรวจสอบแต่อย่างใดเลยนะ เท่าที่ผม สันนิษฐานนะ ผมว่าคุณใช้ AI แบนนะครับ ใครที่โดนแบบผมมาเจอแบบเนี้ย คือ อาจจะแบบเฮ้ย ตัวหนึ่งโดนปลดนี่หว่าแล้วทำไมตัวหนึ่งโดนแบน เนี่ยผมกำลังพูดอยู่ว่า ผมว่าเขาอะ ไม่ได้แบนเองเขาใช้ AI แบนครับ ลักษณะแบบนี้นะ ลักษณะแบบนี้ไม่ได้แบนเองครับ แล้วผมไม่มีโปรแกรมช่วยเล่นใดๆในเครื่องผมเลย ID ทั้ง2 ID ผมเล่น คอมเครื่องเดียวกัน จอเดียวกัน ผมไม่ได้ใช้โปรแกรมช่วยเล่นแต่อย่างใดนะครับผมขอยืนยันณที่นี้นะครับ แล้ว ID หนึ่ง ปลดให้ก็คือได้คืนแต่อีก ID โดนแบนต่อนะครับก็ข้อสังเกต ID ad ผม นะครับข้อสังเกตนะ ผมไม่ได้ว่าทางผู้บริการนะข้อสังเกตคือ ID ad ผมเนี่ย ผมเติมแพ็คครับ ผมเติมแพ็คกุญแจ ผมเติมแพ็คกุญแจนะแพ็คกุญแจต้อนรับผมเติมหมดแล้วก็ผมเติมแพ็คหน้าเว็บ ID ad ผมนะ ส่วน ID ที่โดน30วันเนี่ยตัวเด็กผมเนี่ย ผมเติมแค่แพ็คกุญแจ28บาท ผมเติมแค่แพ็คกุญแจ28บาทที่ได้เซราฟิมไนท์อะครับ นี่นะอ่ะไปดูในเกมนะครับแพ็คไหนที่ผมเติมนะ ก็คือ แพ็คกุญแจต้อนรับอะครับ นี่ ID S ผมเติมหมด กุญแจต้อนรับนี้ผมเติมหมดนะ ID S แต่ ID ตัวเด็กผมเติมแค่ กุญแจอันนี้ ผมเอาเซราฟิมไนท์ไง เนี่ย ผมเติมแค่อันนี้ตัวเด็กผมนะ แล้วก็แพ็คหน้าเว็บผมก็เติมมันจะมีแพ็คหนึ่งที่ได้สุ่ม ได้ตั๋วสุ่มเยอะแต่มันราคาถูกนะครับหน้าเว็บผมก็เติมนะครับผม ก็ข้อสังเกตนะว่า เติมเยอะ ปลดให้ ด้วยหรือเปล่า เติมเยอะ ปลดให้ หรือว่าได้ ID คืน เป็นเหตุผลหนึ่งด้วยหรือเปล่า นะ ไปคิดกันดูไปวิเคราะห์พิจารณาดูว่า นะที่ผมทำคลิปออกมาแบบเนี้ย คือให้เป็นข้อสังเกตแล้วกันว่า การโดนแบน มันโดนแบนแบบง่ายๆเลยหรือ ไม่ตรวจสอบก่อนหรือที่จะคุณจะมาแบนคนอื่นแบบนี้ คุณไม่ตรวจสอบก่อนที่จะมา แบนผู้เล่นแบบนี้ ตรวจสอบสักหน่อยดีหรือเปล่า ก็อย่างที่บอกครับ ก็อย่างที่บอก ยังไงผมก็คิดว่า เขาน่าจะไม่ใช้คนแบนอ่ะ คนแบน เขาน่าจะใช้ AI ตรวจสอบมากกว่า อันนี้นะ ผมคิดว่าอย่างนี้นะ เพื่อนๆคิดอย่างไรผม อันนี้ไปลอง คิดพิจารณาเอาดูนะ ไปวิเคราะห์ด้วย วิเคราะห์พิจารณาดูนะครับ ก็คลิปนี้ก็มาเล่าให้ฟังนะครับ พูดให้ฟังว่าเป็นอย่างไรนะครับ ผมโอเคนะครับ ในที่สุดผมก็ได้ตัวแอดคืนนะครับ ได้ตัวแอดคืนนะครับ ผมโอเค ก็ยังดีครับ ก็ยังดีนะครับผม โอเค แล้วเจอกันนะครับ แล้วเจอกันใหม่ ก็คลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็เพื่อนๆสามารถพูดคุยคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะ คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับ ผมก็ ตอบนะครับ พยายามตอบ พยายาม พูดคุยกับเพื่อนๆนะครับ ผมโอเค ก็คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆต่อไปเรื่อยๆเลยนะครับ ผม แล้วก็เดี๋ยวก็มาไลฟ์นะครับ มา live stream นะครับ กันต่อเนาะ แล้วเจอกันครับ สวัสดีครับผม